Royalist Marketplace คืออะไร และทำไม Facebook ถึงจะฟ้องร้องรัฐบาลไทย เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผม Jow Chayapat ครับ และคุณกำลังอยู่ในช่องพ่อมดคอนเทนต์ คือผมจะขอสรุปเป็นไทม์ไลน์ง่ายๆนะครับ ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรบ้างเนี่ย ผมสรุปมาเรียบร้อยแล้ว โดยอันดับแรกครับ ทุกๆคนก็ต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือ Royalist Marketplace จริงๆแล้ว Royalist Marketplace เนี่ยเป็นชื่อของกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ก่อตั้งขึ้นโดยดร.ประวิน ชัชวาล พงษ์พันธ์ ซึ่งเป็นนักวิชาการและก็ผู้ลี้ภัยทางการเมือง โดยเขาลี้ภัยไปอยู่ที่ญี่ปุ่น ปัจจุบันนี้ครับเป็นนักวิชาการประจำสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มหาวิทยาลัยโตเกียวนะ และกลุ่ม Royalist เนี่ยถูกก่อตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสาม นี้เองสำนักข่าว บี บี ซี ไทยอธิบายว่าทางแอดมินของกลุ่มอธิบายว่า กลุ่มนี้ก่อตั้งขึ้นมาเพียงเพื่อล้อเลียนกลุ่ม Facebook ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และก็จุฬาลงกรณ์ที่พวกเขาได้เปิดเป็นกลุ่ม Marketplace ของมหาลัยตัวเอง ให้ศิษย์เก่าได้ใช้เป็นพื้นที่ฝากร้าน ขายสินค้าและก็บริการในช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนักในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งในตอนแรกกลุ่ม Royalist Marketplace ก็ทำหน้าที่แบบนั้นครับ รับฝากลงฝากร้านอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปครับ ต่อมากลุ่ม Royalist เนี่ยได้กลายเป็นพื้นที่พูดคุยและก็วิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ของประเทศไทยอย่างตรงไปตรงมา โดยกลุ่ม Royalist เนี่ยมีสมาชิกมากกว่า หนึ่ง ล้านคน ถ้ามองในมุมมองของผมนะครับ ที่เป็นคนทำสื่อออนไลน์เนี่ย แล้วมองว่ากลุ่ม Facebook ที่มีคนเข้าร่วมถึง หนึ่ง ล้านคนเนี่ยผมมองว่าเยอะมากๆนะ เยอะมากๆเลย ที่ผมเคยเจอใหญ่สุดเนี่ยประมาณแค่ประมาณหลัก ห้าแสน คนเท่านั้นเอง ทีนี้ครับต่อมาเมื่อวันที่ สิบ สิงหาที่ผ่านมานะครับ คุณพุทธิพงศ์ปุณกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ยื่นข้อเสนอ สิบห้า วันแก่แพลตฟอร์มต่างประเทศ หรือในที่นี้ก็คือ Facebook นั่นเอง เพื่อลบข้อมูลที่ไม่ถูกต้องตามคำสั่งของศาล ซึ่งรวมถึงกลุ่ม Royalist Marketplace ใน Facebook ไปด้วยมิฉะนั้นจะถูกฟ้องร้องตามพรบว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ นั่นก็คือพรบคอมพิวเตอร์ปีพศสองห้าหกศูนย์ นั่นเอง โดยจะปรับเงินจำนวน สองแสน บาท และปรับเพิ่มวันละ ห้าพัน บาท จนกว่าจะมีการปิดกลุ่มนี้ออกไปนะครับ และทีนี้ครับต่อมาเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสาม โฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โอ้โห ชื่อยาวมากครับ หรือเรียกสั้นๆแล้วกันว่า บก.จุด บอท นะครับ อ่ะ เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับดอกเตอร์ประวิน และผู้ดูแลกลุ่ม Facebook กลุ่ม Royalist กลุ่มนี้นะ โดยนะครับกระทรวงดิจิทัลได้ชี้แจงว่าเนื้อหาในกลุ่ม Royalist เนี่ย ผิดกฎหมายมาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม ว่าด้วยการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้าย นอกจากนี้ครับกระทรวงดิจิทัลเนี่ยยังออกมาเตือนประชาชนด้วยอีกว่าอย่าเผยแพร่ข้อความจากกลุ่มนี้เพราะจะสุ่มเสี่ยงผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ ห้า มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีนะครับ แล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และทีนี้ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะ ดอกเตอร์ประวินที่เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่ม Royalist เนี่ยได้โพสต์ข้อความใน Facebook ว่าแจ้งข่าวด่วนเย็นนี้ Royalist Marketplace จะถูกบล็อกจากไทย กลุ่มนี้ยังอยู่แต่เข้าจากไทยไม่ได้อีกต่อไปแล้ว จากนั้นดอกเตอร์ประวินก็โพสต์ต่อไปอีกว่าตนได้ตั้งกลุ่ม Royalist เนี่ยกลุ่มใหม่ขึ้นมาแล้ว ชื่อว่า Royalist Marketplace ตลาดหลวง พร้อมทั้งได้เชิญชวนให้คนเข้ากลุ่มใหม่กลุ่มนี้ ซึ่งตอนนี้กลุ่มใหม่มีสมาชิกมากกว่า สี่แสนห้าหมื่น คนแล้ว ซึ่งใช้เวลาไม่ถึงวันนะครับ ถือว่ามีการเติบโตและคนเข้าไปเร็วมากๆนะ จาก หนึ่งล้านคนนะ เข้าไป สี่แสนห้าหมื่น แล้วอ่ะ คือเกือบครึ่งแล้วอ่ะ และภายในหนึ่งวันเองอ่ะ ทุกคน โอ้ เร็วมากจริงๆ และต่อมาครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ดอกเตอร์ประวินเนี่ยได้โพสต์แจ้งข่าวไปนะ วันที่ ยี่สิบห้า ครับ สื่อต่างประเทศ เช่น รอยเตอร์ ก็รายงานว่า Facebook บล็อกการเข้าถึงของกลุ่ม Royalist เพราะได้รับการร้องเรียนขอทางกฎหมายจากกระทรวงดิจิทัลของไทย ส่งผลให้ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาเป็นต้นมา หน้ากลุ่มจะแสดงข้อความว่าการเข้าถึงกลุ่มนี้ถูกจำกัดภายในประเทศไทย ตามคำร้องขอทางกฎหมายจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แล้วก็ดอกเตอร์ประวินครับ หลังจากนั้นนะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศว่าการที่ Facebook ยอมรับคำขอของทางรัฐบาลไทยในการบล็อกกลุ่มนี้เนี่ยก็เท่ากับว่า Facebook นะยอมเป็นส่วนหนึ่งของการปิดกั้นการแสดงออกอย่างเสรีและขับเคลื่อนประชาธิปไตยของไทย เขาจึงขอประณามทั้งรัฐบาลไทยและก็ Facebook เลย ซึ่งสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ในสังคมไทย เพราะพื้นที่ในอินเทอร์เน็ตใดๆที่รัฐบาลมองว่ามีเนื้อหาที่ล่อแหลม รัฐบาลไทยก็ย่อมต้องหาวิธีการจัดการไม่ก็วิธีใดวิธีหนึ่งถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสายตาของชาวโลกครับกลับย้อนแย้งกัน เพราะว่าพวกเขามองเห็นว่า Facebook บล็อกกลุ่มที่สมาชิกมีสมาชิกนะมากกว่า หนึ่งล้านคนออกไป และการที่รัฐบาลมาบีบให้ Facebook ทำอย่างเงี้ยบล็อกหรือจำกัดการเข้าถึงของกลุ่มคนจำนวนมากแบบนี้นี่เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานเลยนะ สิทธิในการแสดงความคิดเห็นที่ได้รับความคุ้มครองตามกติการะหว่างประเทศด้วย พวกเขาเห็นสมควรว่า Facebook ควรโต้แย้งการคุกคามนี้ของรัฐบาลนะครับ ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยตอนนี้ไประดับโลกแล้วนะ คือสื่อต่างประเทศเนี่ยตีข่าวนี้กันไปมากมายแล้ว และทีนี้ครับเล่าต่อไปนิดนึงว่าอย่างในอเมริกาเองเนี่ย Facebook เคยโดนวิจารณ์อย่างหนักมาในช่วงหลังว่าไม่ยอมทำการเซ็นเซอร์หรือว่าแบนเนื้อหาที่มีอันตรายต่อสังคมออกไปไม่ว่าจะเป็นพวกข่าวปลอมไปจนถึงกลุ่มการเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติการบูลลี่อะไรต่างๆนะครับและ Facebook นะครับก็ใช้ข้ออ้างนะครับแบบอเมริกันเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกที่เป็นข้อกำหนดอันศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยของรัฐธรรมนูญอเมริกามาโต้แย้งในเรื่องนี้ด้วย ดังนั้นครับเวลาที่ Facebook ยอมทำตามรัฐบาลของต่างประเทศต่างชาตินี่แหละ ในการบล็อกอะไรก็ตามแต่คนอเมริกันก็จะโวยวายเรื่องนี้มากเลยเพราะมันเหมือนการที่ Facebook ทำตัวแบบหน้าไหว้หลังหลอกอะทำตัวสองมาตรฐานกับพวกเขาอะพวกเขาก็เลยแบบอืมอยากจะแบบนะ Facebook เหลือเกินนี่ก็เป็นเหตุที่ให้ Facebook นะเขาไม่อาจจะอยู่เฉยๆได้ไม่อาจสมยอมได้กับคำสั่งบล็อกของรัฐบาลเนาะ ดังนั้นครับเขาจึงต้องมีการขัดขืนเพื่อไม่ให้เกิดข้อครหากับตัว Facebook เองนะครับอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เนาะซึ่งต่อมาครับในสื่อต่างประเทศหลายสำนักอาทิเช่น ซี เอ็น เอ็น แล้วก็ Reuters ได้รายงานเอาไว้ว่า Mark Zuckerberg ซี อี โอ ของ Facebook เตรียมฟ้องรัฐบาลไทยที่กดดันให้บล็อกการเข้าถึงของกลุ่ม Royalist นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยอ้างว่ารัฐบาลเนี่ยขู่จะดำเนินการทางกฎหมายกับตัวแทน Facebook ในประเทศไทยโดยจะใช้กฎหมายอาญาเพื่อดำเนินคดีกับพวกเขาเลยนะครับโฆษก Facebook ยังได้ออกมาชี้แจงอีกว่าคำขอของรัฐบาลไทยนั้นขัดกับกฎหมายสิทธิมนุษยชนสากลและกระทบต่อการแสดงออกของประชาชนซึ่ง Facebook ทำงานเพื่อปกป้องสิทธิ์ของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตทุกคนครับดังนั้นครับตัว Facebook เองก็ทำการอุทธรณ์แล้วก็เตรียมฟ้องกับรัฐบาลไทยในศาลโลกในเรื่องนี้แล้วนะครับและทางด้านรัฐบาลเองนะครับก็เพิ่งออกมาให้แถลงการเร็วๆนี้นะโดยนายกนะครับคุณประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ตอบออกมาว่านะถ้าเกิด Facebook ต้องการจะฟ้องจริงๆรัฐบาลเองก็ยืนยันว่าพร้อมจะสู้ ซึ่งโอ้โหเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่แล้วก็ดุเดือดอีกเหตุการณ์หนึ่งเลยครับซึ่งเราก็ต้องมาคอยดูกันต่อไปว่า Facebook กับรัฐบาลไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วมันจะส่งผลต่อการที่รัฐบาลไทยจะแบน Facebook ในไทยหรือไม่ให้ผู้ใช้ในไทยไม่สามารถเข้าถึง Facebook ได้ซึ่งผมมองว่าถ้าเขาทำแบบนั้นจริงๆนะมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยทุกๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า Facebook เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของแค่แอปเดียวนะอย่างแอปที่คนไทยเราเล่นกันเนี่ยก็จะมี Facebook แล้วก็มี Instagram ถูกต้องไหมครับเจ้าตัว Instagram เนี่ยแหละครับก็เป็นก็ Facebook เป็นเจ้าของด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่ามีกรณีแบบว่าสมมุติว่าแบน Facebook จริงๆรัฐบาลจะแบนจริงๆก็คือแบนบริษัท Facebook ดังนั้นก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงว่าทั้งแอป Facebook และ Instagram เราก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งเอาจริงๆถ้าถามถามผมนะผมมองว่า ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยที่จะแบนแอปนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเขาแบนจริงๆ มันจะเกิดปัญหาเป็นวงกว้าง กว้างมาก กระทบคนหลายภาคส่วนมากครับ ตั้งแต่คนที่เป็นผู้ใช้ธรรมดาเนาะ แล้วก็ยังกระทบคนที่อาจจะเป็นพวกมาทำอาชีพในเป็นบล็อกเกอร์ เป็นอะไรอย่างเงี้ยใน Instagram หรือว่าใน Facebook แฟนเพจ ก็ตาม หรือว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจใน Facebook นะครับ หรือว่าขายของใน Instagram ด้วยเนาะ ก็จะกระทบคนพวกนี้มากเลย ซึ่งผมมองว่าถ้าทำอย่างนั้นจริงๆ จะเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ กับคนอีกมากมาย เพราะว่าตอนนี้ประชากรที่ใช้งาน Facebook อ่ะ เท่าที่ผมจำตัวเลขได้นะ มีอยู่ประมาณ ห้าสิบหก ล้านคน ที่มี Account ใน Facebook ซึ่งเรียกว่า โอ้โห ถ้า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับแอป Facebook นี่ก็คงมีปัญหากันยาวครับ เนาะ แล้วก็เหมือนใน ในปีที่แล้วเหมือนเคย Facebook เคยโดนล่มหรือเคยโดนปิดกั้นเนี่ยแหละครับ ประมาณ สิบ นาทีนะ มีคนแบบ ออกมาโวยวายมากเลยแบบโอ้โหกระทบแบบเกิดปัญหากับกับเขาหรือกับธุรกิจเขามากมายเลยเพียงแค่สิบนาทีเองนะเพียงแค่ปิดสิบนาทีเองนะแต่ถ้าแบบปิดถาวรอย่างเงี้ยโอ้ก็คิดหนักแล้วเนาะนั่นแหละครับถ้ารัฐบาลทำจริงเรื่องก็คงไม่จบลงง่ายๆแน่นอน แล้วก็นั่นแหละครับประเด็นนี้ก็คงยังต้องคอยติดตามกันอยู่นะว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปถ้ามีอะไรคืบหน้าแล้วเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันในทันทีนะครับแล้วก็ทีนี้ครับก่อนที่เราจะจากกันไปผมต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆนะครับทั้งหมดนี้ที่ผมนำมาเล่านะครับถูกหยิบยกมาจากเพจ Party of Biz แล้วก็เพจ The Standard แล้วก็เพจ Banting แล้วก็ข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น Reuters แล้วก็ บี บี ซี ไทยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่นั่งดูคลิปนี้จนจบแล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
Back. Call me when you want, baby, I can't take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah.